นรกกากหมูค่ะทุกคน อร่อยอร่อย หอมกรอบอร่อยนะคะ นรกกากหมูค่ะ พร้อมแล้วนะคะ มาค่ะ นรกกากหมูกรอบๆนะคะ หอมทอดกระเทียมทอดหอมๆค่ะทุกคนค่ะ อืม อืมความกรอบ อร่อยมากค่ะ อืม อืม กากหมูกรอบๆนะคะ บวกกับหอมทอดกระเทียมทอดค่ะ อืม ค่อนข้างเผ็ดนิดนึงนะคะ แต่ไม่ถึงกับเผ็ด แบบจี๊ดจ๊าดสลบสลายไม่ใช่นะ อืม อร่อยเหลือเกินถั่วพูนี่ก็เป็นถั่วพูจาก การปลูกเองนะคะทุกคน ไม่มีสารเคมีค่ะ อร่อยค่ะ อืมหอม หนูส่งให้ พรุ่งนี้ครับพี่ เป่าขา ผมต้องขอโทษนะคะ ที่รอบที่แล้วไม่พอส่งให้พี่ หนูส่งให้รอบนี้ค่ะ นี่ค่ะขายดีมากนะคะนรกถามพี่เป่าได้เลยว่าอร่อยจริงไหมพี่เป่าก็สั่งประจำ สองปีมาแล้วมั้งสองปีสามปีแล้วมั้งพี่เป่า สั่งตลอดนะ อืม นรกค่ะ อร่อยมากทุกคน เธอก็รู้อยู่ฉันพูดเรื่องจริงฉันไม่โม้หรอก อืม อืม กรอบมาก อืม ส่วนประกอบก็หอมทอดกระเทียมทอดกรอบๆนะคะ หอมหอมคลุกเคล้าไปกับกากหมูนะคะพริก อบบดละเอียด นี่ค่ะ อืมอืม นี่นะคะข้าวสวยร้อนๆค่ะ นรกกากหมูเรา ราดไปเลยค่ะ มีผักดิบแก้มนิดหน่อยก็โอเคแล้วค่ะถั่วฝักยาวแตงกวาอะไรต่ออะไรแล้วแต่ชอบค่ะมะขมมะเขือนะคะ อืม นรกกากหมูค่ะ ของเราไม่ใช่กากหมูคลุกพริกอย่างเดียวนะคะ เรามีทั้งหอมทอดกระเทียมทอดด้วยค่ะ อืม หอมทอดกระเทียมทอดเราก็อือกรอบมาก อืม อืมค่ะ อืม อร่อยมากค่ะ เลิศค่ะ อืม กรอบโบ๊ะๆเลย อืมค่ะ